ครับผมคันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับผม เป็นรถ Suzuki Carry ปี 11 สภาพมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อย แต่ไม่มีชนหนัก เครื่องดี เดินเรียบนิ่ง ไม่มีชนหนักแน่นอนครับผม สภาพเดิมๆ คันนี้ขายไม่แพงครับ ขายตามสภาพครับผม มีหลังคาตะแกรงให้เรียบร้อย มี liner มีล้อแม็ก เอาไปขนของรับเหมาก่อสร้าง ได้เลยครับผม วิ่งทางไกลดี คันนี้นะครับปี 11 นะครับ ราคาอยู่ที่ 139,000 สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 ขอบคุณครับ